วิธีง่ายๆ ที่ทำให้จิตสงบ โดยหลวงพ่อชา สุภัทโท เวลาได้ยินคำว่าภาวนา หลายคน อาจคิดว่าต้องนั่งหลับตา นั่งตัวตรงอยู่นานๆ บังคับจิตให้อยู่กับลมหายใจให้ได้ แต่สำหรับหลวงพ่อชาแล้ว ท่านบอกว่าแค่รู้ลมหายใจเข้าออก มีสติอยู่กับมัน ก็เริ่มภาวนาได้แล้ว ไม่ต้องไปบังคับลมว่าจะต้องยาวหรือสั้น ไม่ต้องไปเพ่งจนเกร็ง แค่ให้ใจอยู่กับปัจจุบัน พอลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ถ้าเผลอไปคิดเรื่องบ้าน เรื่องงาน หรือเรื่องคนที่เราไม่ชอบ ก็แค่รู้ตัว แล้วดึงใจกลับมา อยู่กับลมหายใจใหม่ เท่านี้เองง่ายๆครับ การภาวนานั้น ไม่ได้ทำเฉพาะตอนนั่งสมาธิเท่านั้น แต่ทำได้ทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน ขอเพียงเรามีสติอยู่กับสิ่งที่ทำ เห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายมันไม่แน่นอน ไม่ว่าความสุข ความทุกข์ รักหรือเกลียด ล้วนเปลี่ยนไปได้เสมอ เมื่อเห็นอย่างนี้ ใจก็จะค่อยๆปล่อยวาง และสงบลงได้เองครับ เรามารับฟังคำสอนในเรื่องนี้กันครับ วิธีง่ายๆที่ทำให้จิตสงบ จากหนังสือ อุปลมณี ชีวประวัติและศีลาจารวัตร ของหลวงพ่อชาสุภัทโท เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย หลวงพ่อชาไม่ได้จำกัดวิธีการเจริญภาวนา ผูกขาดลงไป ในแนวทางใดแนวทางหนึ่ง แต่ท่านเน้นว่า แนวทางการทำสมาธิใด ที่นำไปสู่การปล่อยวาง ไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็เป็นทางปฏิบัติที่ถูกต้อง การภาวนาก็คือ การทำความคิดความเห็นให้ถูกต้อง ทำเพื่อปล่อยวาง วิธีการทุกอย่างก็เหมือนเครื่องมือจับปลานั่นแหละ มันต่างกันแต่รูปแบบ ต่างกันแต่วิธีเท่านั้น ในที่สุดก็เพื่อเอาผลอันเดียวกันนั่นเอง ทีนี้เราจะไม่จำกัดรูปแบบการปฏิบัติ แต่ก็มักจะสอนให้ภาวนาพุทโธ หรืออานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออก ทำไปพอสมควรแล้ว จึงค่อยทำความรู้ความเห็นของเรา ให้ถูกต้องเรื่อยไป ท่านให้เหตุผลในการสอนอานาปานสติเป็นหลักว่า เป็นสิ่งที่ง่ายและสบายแก่นักปฏิบัติ เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถ ไม่ต้องสร้างหรือปรุงขึ้นมา อาการบังคับตัวเองให้กำหนดลมหายใจ ข้อนี้เป็นศีล การกำหนดลมหายใจ การกำหนดลมหายใจได้ และติดต่อไปจนจิตสงบ ข้อนี้เรียกว่าสมาธิ การพิจารณากำหนดลมหายใจว่าไม่เที่ยง ทนได้ยาก ไม่ใช่ตัวตน แล้วรู้การปล่อยวาง ข้อนี้เรียกว่าปัญญา การทำอานาปานสติภาวนา จึงกล่าวได้ว่า เป็นการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไปพร้อมกัน และเมื่อทำศีลสมาธิปัญญาให้ครบ ก็ชื่อว่าได้เดินทางตามมรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นทางสายเอก ประเสริฐกว่าทางทั้งหมด เพราะจะเป็นการเดินทางเข้าถึงพระนิพพาน เมื่อเราทำตามที่กล่าวมานี้ ชื่อว่าเป็นการเข้าถึงพุทธธรรมอย่างถูกต้องที่สุด สำหรับอิริยาบถนั่งสมาธินั้น หลวงพ่อไม่พิถีพิถันมากนัก แต่ให้คำแนะนำสั้นๆ ง่ายๆ ว่านั่งตัวตรง ดำรงสติให้มั่น เอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ไม่นั่งหลังงอ หรือหลังโกง ไม่เคร่งจนเกินไป ไม่เอียงไม่เอนไปทางซ้ายทางขวา ทำตัวให้สบายๆ นั่งเหมือนพระพุทธรูป เอาสติที่มันมีอยู่ตรงนี้ ตามลมเข้า ตามลมออก ตามลมเข้าไป ต้นลม กลางลม ปลายลม ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ที่ลมเท่านั้น เมื่อเราฝึกเช่นนี้พอสมควรแล้ว สติก็มีอยู่ เข้าก็มีสติ ออกก็มีสติ กลางลมก็มีสติ ต้นลมก็มีสติ จิตใจหรือความรู้สึกของเรา มันไม่มีเวลาหลีกไปเก็บเอาอารมณ์อื่น เพราะมันรู้อยู่ที่ตรงนี้ ทั้งลมเข้า ลมออก ถ้าหากว่าจิตใจหรือความรู้สึกของเรา มันแส่สายไปหาอารมณ์อื่น ก็แสดงว่าสติมันเผลอไปแล้ว ให้ตั้งสติขึ้นใหม่ ให้รู้จักว่ามันผ่านตรงนี้ตรงนี้ ดูไปเรื่อยๆ บางทีมันหนีไปที่ไหนตั้งนานแล้ว ก็ยังไม่รู้ อ้าว เผลอสติอีกแล้ว ก็ยกขึ้นมาใหม่ ถ้าเราทำอย่างนี้ จะรู้จักต้นลม กลางลม ปลายลมได้พอสมควร ตอนแรกๆจะลำบากหน่อย ระยะต่อไปถ้าเรามีความชำนาญ รู้จักพอสมควรแล้ว เรางดก็ได้ ไม่ต้องกำหนดตามไปก็ได้ ไม่ต้องตามลมออกลมเข้า มันจะยาวจะสั้น เราก็รู้จัก เอาความรู้สึกมาอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว ให้หยุดอยู่ตรงนั้น ลมเข้าก็รู้จัก ลมออกก็รู้จัก การกำหนดลม เราไม่ต้องไปบังคับมัน เมื่อเราจะนั่งสมาธิก็ลองดูอย่างนี้ก่อน คล้ายๆกับการฝึกหัดเย็บจักรเย็บผ้า เราจะต้องมีมือมีเท้าที่สัมพันธ์กัน เราหัดเย็บผ้าครั้งแรกจะต้องทำอย่างไรบ้าง เอาเท้าถีบจักรเปล่าๆเสียก่อน ไม่ต้องใส่ผ้าให้เท้ามันคล่องตัวเสียก่อน เมื่อมันคล่องตัวดีแล้ว เราจึงเอาผ้าเข้าไปเย็บ ลมหายใจนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น เราไม่ต้องกำหนดมัน ยาวหรือสั้นก็ตามให้มันสบายๆก็พอ เมื่อมันสบาย เราก็รู้จักว่า ความสบายมันถึงขนาดนี้ ลมนี้มันจะยาวเกินไป หรือสั้นเกินไป แรงเกินไป อย่าได้ไปบังคับมัน ปล่อยมันให้ได้สัดส่วนพอดีพอดี กำหนดลมเข้าลมออก เท่านั้นก็พอ ไม่ต้องไปพิจารณาอย่างอื่น ทำอย่างนี้ให้รู้จักลมก็พอแล้ว เมื่อทำอย่างนี้ความคิดบางส่วนจะเกิดขึ้นมา แหม ทำอย่างนี้มันจะรู้อะไรหนอ ทำต่อไปอย่าได้สงสัยเลย ไม่ต้องพูด ไม่ต้องคิด ไม่ใช่หน้าที่การงานของเรา หน้าที่การงานของเราก็คือ รู้ลมเข้า รู้ลมออกเท่านั้น ไม่ต้องการให้ไปเห็นเทวดาองค์นั้น ไปเห็นพระพรหมองค์นี้ ไม่ต้องการเช่นนั้น ให้รู้จักอารมณ์ คือลมเข้า ลมออกเท่านั้น ไม่ให้ลืมก็พอ ให้เข้าใจ ให้ตัดมันเสีย เมื่อเห็นอารมณ์มันผ่านมา ผ่านไป แล้วก็ปล่อยมันไป อารมณ์ต่างๆนี้มันไม่แน่นอนหรอก พอจะนั่งมันก็คิดถึงบ้าน แล้วมันก็ปรุงแต่งอย่างนั้นอย่างนี้ พอคิดถึงบ้านปุ๊บ เฮ้ย อันนี้มันไม่แน่นอน คิดถึงบ้านก็ไม่แน่นอน เบื่อบ้านก็ไม่แน่นอน ไม่เชื่อมันทั้งนั้น มันโกหก เราจะต้องยืนยันอย่างนี้ก่อน บางทีมันเกลียดคนนั้น เกลียดคนนี้ ก็ไม่แน่ บางทีรักคนนั้น รักคนนี้ ก็ไม่แน่ เอ้า เอามันอยู่ตรงนั้น มันจะไปตรงไหนล่ะ มันเกลียดคนนั้น มันก็ปรุงแต่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันรักคนนี้ ก็ปรุงแต่งให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ จนจิตใจไม่สบาย เป็นทุกข์ บางทีเกลียดเอามากๆ นึกถึงทีไร น้ำตามันไหลออกมาเลย เห็นไหม จะเห็นว่ามันเป็นของแน่นอนได้อย่างไร อารมณ์ทั้งหลายให้เห็นว่าเป็นสักแต่ว่าอารมณ์เท่านั้น มันไม่แน่นอนสักอย่างเลย เราตัดอันนี้ออก เพราะจะทำให้เราหลง อันนี้มันดี ดีก็ไม่แน่ อันนี้มันไม่ดีนี่ ไม่ดีมันก็ไม่แน่ ดีมันก็ไม่ควรยึด ไม่ดีก็ไม่ให้มันยึด ถ้าเรารู้เท่าทันมันอย่างนี้ อารมณ์มันก็เป็นโมฆะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมีดีมีชั่วนั้น มันไม่มีราคา มันจะค่อยๆจืดจางไปเรื่อยๆ ถ้าเราตามดูอยู่ก็จะเห็นของไม่แน่จริงเท่านี้แหละ เรื่องการปฏิบัติเบื้องแรกของเรา การกระทำของเราต้องทำอย่างนี้ อยู่ที่นั่นให้มีสติตอนนั้นไป เราจะเห็นลม เห็นสติ แล้วก็เห็นจิตพร้อมกัน อยู่ในที่อันเดียวกันนั้น มีสติต้องมีลมด้วย มีจิตด้วย มีความพร้อมอยู่เป็นสามัคคีอยู่ทั้งนั้น คำว่าเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะ ความรู้สึกมันเห็น ตาในมันเห็น ไม่ใช่ตานอก ความรู้สึกลมอยู่ที่นี่ สติอยู่ที่นี่ ความรู้อยู่ที่นี่ จิตก็อยู่ที่นี่ มันรวมกันอยู่เป็นสามัคคีอันเดียวกันนั้น เมื่อเราเห็นสามัคคีทั้งสติ ทั้งลม ทั้งจิตของเรา อยู่ในที่เดียวกัน จิตเราก็ปรากจากกามฉันทะ คือความใคร่ในกาม พยาบาท คือความคิดเบียดเบียน ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย หมดไม่มี เห็นแต่ลม มีแต่สติกับจิตอยู่ในจุดเดียวกัน จิตปราศจากนิวรณ์ ปราศจากธรรมทั้งห้านี้ ก็ให้เข้าใจได้ว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว เราก็รู้จักว่าลมของเรามันหยาบ รู้จักว่าลมของเราละเอียด เราก็ต้องรู้ในที่นั้นเอง ตอนนั้นไป เราก็ต้องกำหนดลมของเราให้ละเอียดเข้า ให้น้อยๆเข้า ให้ละเอียดเข้าไปเข้าไป จนถึงกับมันไม่มีหยาบ ความละเอียดของลมเป็นเช่นนี้ จนเรานั่งพิจารณาอยู่ มันละเอียดคล้ายกับว่าไม่มีลม หรือมีความรู้สึกว่าลมไม่มี นี้ไม่ต้องตกใจ ลมมันมีอยู่ แต่เป็นของละเอียดมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะทำอย่างไรต่อไป เราจะต้องมีสติกำหนดว่า ไม่มีลมเป็นอารมณ์ต่อไป พอถึงระยะนี้บางคนอาจจะตกใจ กลัวลมหายใจจะไม่มี กลัวจะเป็นอันตราย ต้องคิดแก้อย่างนี้ว่า อันตรายไม่มี อันนั้นไม่มีอันตราย ไม่เป็นอันตราย ขอแต่ว่าให้เรามีสติ รู้สึกอยู่ รู้อยู่เท่านั้นก็พอ เมื่อจิตเป็นเช่นนี้ เรียกว่าจิตละเอียดมากๆ จิตถึงขนาดนี้ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปควบคุมจิต เอาความรู้สึกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ให้รู้เสียว่า จิตขนาดนี้มันเป็นอัตโนมัติแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝึกให้มันหยาบ ให้มันละเอียด ขอแต่ว่าให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ ให้มันแน่นอนเท่านั้นก็พอ อย่างนี้เรียกว่า จิตเข้าถึงความสงบเต็มที่แล้ว เป็นบางครั้งจิตจะเข้าและถอยออกเป็นพักๆ บางทีเมื่อถอนออกมาก็สงบหน่อยหนึ่ง แล้วก็ถอยมามีความรู้สึก เกิดอะไรขึ้นมาต่างๆนี่ เรียกว่าจิตถอยออกมาแล้ว ถอยออกมาจากสมาธิแล้ว เมื่อจิตถอนออกมาตรงนี้แล้ว จะรู้เรื่องอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดความอิ่มเอิบในธรรม อธิบายธรรมเกิดปัญญา เกิดความรู้ความเห็น อะไรในที่นี้หลายอย่าง จิตในขณะนี้จะเป็นวิปัสสนาแล้ว จะต้องตั้งสติให้ดี ตั้งจิตให้มั่น ตั้งสัมปชัญญะ จิตใจในขณะนี้เมื่อเกิดปัญญาแล้ว ก็เป็นวิปัสสนา ซึ่งต่อเนื่องกับสมถะ ตรงนี้นี่ท่านเรียกว่าขณะของจิต ท่านเรียกว่าวสี ต้องชำนาญในวสี เมื่อจิตเป็นเช่นนี้ เราจะรู้จักว่าอาการของจิตเป็นอย่างไร อาการถอนจิตเป็นอย่างไร ให้ฉลาดในการเข้า ให้ฉลาดในการออก จะต้องตั้งสติให้มาก ตั้งสัมปชัญญะให้มากในตรงนี้ จิตตรงนี้เป็นจิตที่หมดความวุ่นวาย ถึงแม้จะเป็นอาการเดินไปก็ไม่วุ่นวาย ถอยกลับมาก็ไม่วุ่นวาย จิตเช่นนี้เป็นอาการอยู่ในความสงบทั้งนั้น เมื่อพอสมควรกับเวลาที่เราจะออกจากสมาธิแล้ว เราควรนึกว่า ก่อนจะเข้าสมาธิจิตเรามาสงบได้อย่างไร เราตั้งไว้อย่างไร จิตเราถึงสงบอย่างนี้ วันหลังเมื่อเราจะทำสมาธิ เราก็ต้องนึกอย่างนี้ว่า เบื้องต้นเราจะทำอย่างไร เมื่อเข้าไปแล้วจะถอนออกมา เรากำหนดอย่างไรก็ต้องรู้จัก จึงค่อยๆออกจากสมาธิ คือหยุดนั่งสมาธิ แต่เราต้องเข้าใจว่า เรายังไม่ออกจากสมาธิ จะมีความรู้กำหนดและมีสติอยู่ต่อไป การยืนการเดิน การนั่งการนอน จะต้องมีสติอยู่ทุกเมื่อ นักภาวนาที่ดีต้องรู้จักค้นหาอุบายอันแยบคาย เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในระหว่างการฝึกจิต หลวงพ่อชาสอนให้ลูกศิษย์ของท่านรู้จักสอนตัวเอง และเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อย่าไปสรรเสริญจิตของเราอย่างเดียว เมื่อถึงคราวสรรเสริญมันหน่อยให้พอดี อย่าให้หลง เหมือนกับสอนเด็กนั่นแหละ บางทีก็เคี่ยนมันบ้าง เอาไม้เรียวเล็กๆเคี่ยนบ้าง ไม่เคี่ยนไม่ได้ อันนี้บางทีก็ให้โทษมันบ้าง แต่อย่าให้โทษมันเลื่อยไป ระยะเวลาของการนั่ง จะเร็วจะนาน กี่ชั่วโมงกี่นาที ท่านสอนไม่ให้ไปยึดหมาย เพราะอำนาจของอุปทาน แต่ให้ทำให้สบายๆ วางจิตใจให้ถูกต้อง การนั่งสมาธินี่นะ สิ่งที่ไม่น่าผิดก็ผิดได้ เช่นเวลานั่งเราตั้งใจว่า เอาละกูจะเอาให้มันแน่ๆดูสักที เปล่าไม่ได้เรื่องเลยวันนั้น แต่คนเราชอบทำอย่างนั้น อันนี้อาตมาก็เคยสังเกตได้ด้วยวิธีมันเห็นเองของมัน เช่นบางคืน พอเริ่มนั่งก็นึกว่า เอาละอย่างน้อยวันนี้ตีหนึ่งจึงจะลุก บาปแล้วคิดอย่างนี้ เพราะว่าไม่นานหรอกมันลุมออกเกือบตาย แต่เวลานั่งดีๆไม่ต้องกะเกณฑ์ไม่มีจุดที่หมาย มันจะทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สามทุ่มก็ช่างมัน นั่งไปเรื่อยๆวางเฉยไว้อย่าบังคับ อย่าไปหมายมันอย่าไปบังคับหัวใจ ว่าจะเอาให้มันแน่ๆ มันก็ยิ่งไม่แน่ ให้เราวางใจให้สบายๆ หายใจก็ให้พอดี อย่าเอาสั้นเอายาว อย่าไปแต่งมัน กายก็ให้มันสบายทำเรื่อยไป มันจะถามเราว่าจะเอากี่ทุ่มจะเอานานเท่าไหร่ มันมาถามเรื่อยหรอก เราต้องตวาดมันว่า อย่ามายุ่งต้องปรามมันไว้เสมอ เพราะพวกนี้มีแต่กิเลสมากวนทั้งนั้น อย่าเอาใจใส่มัน เราต้องพูดว่า กูอยากพักเร็วพักช้า ไม่ผิดหัวกบาลใครหรอก กูอยากนั่งอยู่ตลอดคืนมันจะผิดใคร จะมากวนกูทำไม ต้องตัดมันไว้อย่างนี้ เราก็นั่งเรื่อยไปตามเรื่องของเรา วางใจสบายก็เลยสงบ เป็นเหตุให้เข้าใจว่า อำนาจอุปทานความยึดหมายนี้ สำคัญมากจริงๆ เมื่อเรานั่งไปนานต่อนาน เลยเที่ยงคืนค่อนคืนไป ก็เลยนั่งสบาย มันก็ถูกวิธี จึงรู้ว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นกิเลสจริงๆ เพราะวางจิตไม่ถูก อีกวิธีหนึ่งที่นักภาวนาใช้ในการประกอบความเพียรทางจิต คือการเดินจงกรม การเดินจงกรมนั้นคือการฝึกสมาธิในอิริยาบถเดินนั่นเอง เป็นอิริยาบถที่เหมาะ เมื่อนั่งสมาธิพอสมควรแล้ว แต่ต้องการภาวนาต่อ ส่วนมากนักปฏิบัติมักจะสลับการนั่งสมาธิกับการเดินจงกรม อันหนึ่ง การเดินเป็นอุบายแก้ความง่วงเหงาหานอนที่ดี และเหมาะในเวลาฉันอาหารเสร็จใหม่ๆ หรือยามดึกดื่น พระพุทธองค์ทรงแสดงอานิสงส์ของการเดินจงกรม ว่ามี5อย่างก็คือ 1. อดทนต่อการเดินทางไกล 2. อดทนต่อความเพียร 3. มีอาพาธน้อย 4. อาหารที่ฉันดื่มเคี้ยวลิ้มรสแล้วย่อมย่อยไปด้วยดี 5. สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่นาน ด้วยอิริยาบถแห่งการเดินอย่างเป็นธรรมชาติ การเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีสติควบคุมใกล้ชิด และรู้เท่าทันอารมณ์อย่างต่อเนื่อง จะทำให้สมาธิมั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกนึกคิดที่ปรุงแต่งออกไป จะเกิดเป็นอุบายทางปัญญาได้อย่างแยบคาย วิธีเดินจงกรม หลวงพ่อให้กำหนดเส้นทางเดิน จากระยะต้นไม้สองต้น หรือเครื่องหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจน ห่างกันราว 7-8 วา ก็คือ 20-39 แล้วตั้งใจเดินกลับไปกลับมา โดยมีสติสัมปชัญญะในอิริยาบถแห่งการเดินนั้น สำหรับการทำความรู้สึกในขณะเดินจงกรม หลวงพ่ออธิบายไว้ดังนี้ ก้าวเท้าขวาออกก่อน ให้พอดีพอดี ให้นึกถึงพุทโธ พุทโธ ตามก้าวเดินนั้น ให้มีความรู้สึกในอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆ ถ้าใจเกิดฟุ้งซ่านหรือเหนื่อย ก็หยุด กำหนดจิตให้นิ่ง กำหนดลมหายใจให้สบาย เมื่อสบายพอสมควรแล้ว ก็ทำความรู้สึกกำหนดการเดินอีก ให้มีความรู้ตัวอยู่เรื่อยๆ ต้นทางออกก็ให้รู้จัก รู้จักหมด ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง ทำความรู้สึกให้ติดต่อกันเรื่อยๆ ขณะที่เราเดินจงกรม บางทีความหวาดความสะดุ้งมันเกิดขึ้นมา เราก็ทวนมันอีก มันเป็นของไม่แน่ ความกล้าหาญเกิดขึ้นมา อันนี้มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน ไม่แน่ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่รู้จะจับอะไร นี่ทำปัญญาให้เกิดเลยทีเดียว ทำปัญญาให้เกิด ไม่ใช่รู้ตามสัญญาความจำ รู้จิตของเราที่มันคิดมันนึกอยู่นี้ มันคิดนึกทั้งหมดเกิดขึ้นมาในใจของเรานี่แหละ จะดีหรือชั่ว จะถูกหรือผิด รับรู้มันไว้ อย่าไปหมายมั่นมัน ทุกข์มันก็เท่านั้นแหละ สุขมันก็เท่านั้นแหละ มันเป็นของหลอกลวงทั้งนั้น เรายืนตัวอยู่เช่นนี้เลย ยืนตัวอยู่เสมอเช่นนี้ ไม่วิ่งไปกับมัน ไม่วิ่งไปกับสุข ไม่วิ่งไปกับทุกข์ รู้อยู่ รู้แล้วก็วาง อันนี้ปัญญาจะเกิด ทวนจิตเข้าไปเรื่อยๆ เหนื่อยพอสมควรแล้วก็หยุด ก็ออกจากทางจงกรม ระวังให้มีสติให้ติดต่อ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ให้มีสติอย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปบิณฑบาต ไปรับบาตร ไปขบฉันอะไรสารพัดอย่าง ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา การยืนเดินนั่งนอน การนอนก็นอนตะแคงข้างขวา เอาเท้าเหลื่อมกันอย่างนี้ กำหนดอารมณ์พุทโธพุทโธ จนกว่าจะหลับ อันนี้เรียกว่าการนอนมีสติ เวลาฝนตกไม่มีทางเดินจงกรม เราก็เดินบนกุฏิของเราก็ได้ คือเดินขาเดียว ตั้งขาซ้ายเอาไว้ เอาขาขวาขยับมาข้างหน้า ขยับมาข้างหลังอย่างนี้ ท่านก็ว่าเป็นการเดินจงกรมเหมือนกัน สำคัญอยู่ที่ว่าเรามีสติอย่างต่อเนื่อง อย่าให้ขาดวรรคขาดตอน ให้ติดตามรู้ทุกขณะที่ปฏิบัติ จะเห็นนะครับว่าการภาวนาไม่ใช่ของไกลตัวเลยนะครับ แค่หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้ทันใจที่เผลอไผลไปกับอารมณ์ แล้วดึงกลับมาใหม่ เท่านี้ก็พอครับ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไปเพ่งอะไรมากให้เกร็ง พอเห็นว่าเรื่องสุขเรื่องทุกข์ มันไม่แน่ไม่นอน ใจก็จะค่อยๆวาง เบาลงและสงบได้เอง นี่แหละครับ คือการภาวนาที่แท้จริง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ